โอเคครับ เรามาต่อข้อ 3 เลยนะครับ ข้อ 3 โจทย์บอกว่ากล้องไม่โฟกัส i 16บวก i 17บวก i 18บวก i 19บวก i 20บวก i 21นะครับ มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ เราขั้นตอนแรกเราต้องมาหาค่า i ก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เศษอะไรพวกนี้ คือ i 16เท่ากับ i 17 i 18 i 19 ครับ เราจะมาหากันเลยนะครับ i 16นี่ก็คือจะหาร 4 ลงตัวนะครับ ก็จะเป็น 1 นะครับ i 17นี่ก็คือหาร 4เหลือเศษ1นะครับ ก็จะเป็น i นะครับ ส่วน i 18หาร 4ครับ เหลือเศษ 2ก็จะเป็นลบ1นะครับ i 19ก็เหลือเศษ3ครับ ก็จะเป็นลบ i ครับ i 20นะครับ <coughs> ไม่หารลงตัวนะครับ ก็จะเป็น1ครับ ก็ i 21ก็จะเป็น i ครับ ต่อมาเราก็จะมาเพราะโจทย์เราจะมารวมนะครับ เพราะโจทย์บอกว่าบวกกันนะครับ เราบวกกันเลยนะครับ เอาบวกกันเอา1นะครับ1กับลบ1แล้วก็บวก1นะครับครับ i นะครับ เราก็เอา i ลบ i แล้วก็บวก i นะครับ เอามาตัดกันเลยนะครับ1ลบ1ก็เท่ากับ0ครับ บวก1ก็จะเป็น1นะครับ i ลบ i ลบ0บวก i ก็จะเป็น i ครับ ครับ ก็จะเป็นบวก i นะครับ เราได้คำตอบแล้วครับ เราไปดูช้อยนะครับ ช้อยนี้ตอบคอควายครับ ขอบคุณครับ